สำหรับบทสวดในการลาของไหว้ของบูชาสำหรับองค์พระพิฆเนศและองค์เทพฮินดูสามารถใช้บทสวดนี้ได้เลยนะคะ
ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते।
ซึ่งบทนี้ชื่อว่า โอมปุรณามดา ปุรณามิดัม ที่มีความหมายว่า โอม นั้นคือความสมบูรณ์ที่คือความสมบูรณ์ จากความสมบูรณ์เกิดความสมบูรณ์ เมื่อความสมบูรณ์ถูกนำออกจากความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ยังคงเหลืออยู่ค่ะ แต่สำหรับผู้ศรัทธาท่านไหนที่ไม่สามารถสวดได้หรือไม่รู้จะสวดบทไหนดี สามารถพูดแบบนี้ได้เลยค่ะ ข้าพเจ้านางสาวธัญนันท์ กิรันวรศิริขอลาของไหว้ของบูชาที่ข้าพเจ้าน้อมนำถวายแด่พระองค์ มาเพื่อเป็นเทวประสาทคำว่าเทวประสาทคือของบูชาของไหว้ที่พระเจ้าประทานกลับมาให้เราได้ทานได้กินได้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ พอลาเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอเอาขนมนี้ทานเพื่อความเป็นสิริมงคล และให้กับทุกคนในครอบครัวทานแล้วสุขภาพแข็งแรงนั่นเองค่ะ
वक्रतुण्ड।